สวัสดีครับ Hello Sunday Fishing นะครับ วันนี้พามาเปลี่ยน ไส้กรอง ตัวกรองแก๊สนะฮะ ของรถ Honda City คันที่เคยซ่อมปั๊มติ๊กไปนะฮะ เดี๋ยวมาดูอะไรกันนะครับ ส่วนที่จะเปลี่ยนนะฮะ พอดีเนื่องจากรถผมมีปัญหา เปลี่ยนถังแก๊สมาใหม่นะครับ แล้วก็มีปัญหาที่มันไม่ยอมตัดเข้าแก๊สนะฮะ จากที่ศึกษามาก็คือ มันน่าจะเป็นที่อุณหภูมิ ของหม้อต้มมันไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะเซ็นเซอร์อุณหภูมิมันเสีย ผมก็เลยลองซื้อเซ็นเซอร์อุณหภูมิมานะฮะ ตัวนี้190กว่าบาท จริงๆราคามัน180ฮะ มันมีค่าขนส่ง แล้วก็ ไหนก็ได้ทำแล้วก็เลยซื้อกรองนะ กรองหยาบกรองละเอียดของแก๊สนะ มาเปลี่ยนด้วยเลย ตัวนี้จะ ซื้อมามีอะไร2ตัวนะฮะ ตัวนี้จะเป็นกรองหยาบนะฮะ มัน กรองก่อนที่ จะเข้าหม้อต้มฮะ มันตัวนี้จะ น่าจะเสียเร็วกว่า ก็เลยซื้อมา2ชุดนะฮะ แล้วก็จะมีแหวนรัด แหวนรัดจะใช้รัดตัวกรองละเอียดนี่นะ เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่า วิธีการเปลี่ยนจะทำยังไง ก่อนอื่น เราต้องมา ปิดวาล์วแก๊สกันก่อนนะฮะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ถึงแม้เราจะไม่ได้เปิดเครื่องไม่ได้สตาร์ท โซเลนอยด์ไม่ได้เปิดแก๊สไม่ไปก็จริงนะ แต่ ก็มีโอกาสที่โซเลนอยด์มันค้าง แก๊สอาจจะรั่วไหลไปได้ เพื่อให้ชัวร์เราก็ปิด วาล์วไว้ ปิดวาล์วให้เรียบร้อย แล้วเราค่อยไปถอด ตัวกรองข้างหน้ากันนะฮะ ถึงหน้ารถนะฮะ สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนนะฮะ มันคือกรองละเอียด มันจะอยู่ใต้ กล่องนี่นะฮะ ใต้ตัว อยู่ตรงนี้นะ จะมองเห็นหรือเปล่านะ นี่นะ ที่มือผมชี้นะค่อนข้างจะมืดนะ ตัวนี้นะที่เราต้องเปลี่ยน นี่ฮะ นี่คือกรองละเอียดที่ผม เอาให้ดูก่อนหน้านี้นะ แล้วก็จะมี กรองหยาบคืออยู่ในหม้อต้มนะฮะ ก่อนอื่นผมจะต้องถอดแบตออกมาก่อนนะฮะหรือชุดนี้ออกมาก่อนนะฮะ มาลองเลือกกันเลยฮะ หลังจากที่เราถอดออกมานะฮะ ถอดแบตออกไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเห็นตำแหน่งกรองหยาบที่เราจะต้องเปลี่ยนนะฮะ มันอยู่กับหม้อต้มนะอันนี้คือหม้อต้มนะ ตัวกรอง หยาบ หรือกรองแก๊สที่เข้ามานะตรงนี้จะเป็นท่อแก๊สเข้านะ เข้ามาสู่หม้อต้ม ฉะนั้นเราจะต้องถอดตัวนี้ออกนะถอดฝานี้ออก เพื่อที่จะเอา ไส้กรองมาเปลี่ยนนะฮะ ส่วน ตัว ควบตัววัดอุณหภูมิฮะ น่าจะเป็นตัวนี้ฮะ ตัวนี้น่าจะเป็น ตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะ เดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ออกมาแล้วเปลี่ยนตัวใหม่ใส่เข้าไปนะฮะ กรองละเอียดอยู่นี่นะ เปลี่ยนค่อนข้างจะยากหน่อยนะแต่ก็ไม่เกินความสามารถฮะ เดี๋ยวเราจะ ไขออกนะ แล้วก็เปลี่ยน ลองดูนะฮะว่า ปัญหาเกิดจากตรงนี้หรือเปล่านะฮะ ส่วนตัวนี้คือ เซ็นเซอร์วัดความดันฮะแรงดัน วัดแรงดันของแก๊ส ก่อนเข้า ตัวหัวฉีดนะฮะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะ มาถอดเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิกันนะฮะ อาจจะมี pressure แรงดันของก๊าซคงเหลืออยู่นะฮะ ก๊าซที่ค้างท่อนะฮะ พื้นที่แคบนะ ทำงานค่อนข้างจะ ไม่สะดวกนะ เซ็นเซอร์อุณหภูมิจะมีสายไฟอยู่2เส้นนะ ก่อนถอดเราก็สำรวจดูก่อนนะฮะ ว่าสายไหนต่อกับสายไหนฮะ ดูเปรียบเทียบกับสายที่เรา ได้มาใหม่นะ ความแตกต่างกันหรือเปล่า จะมีสีดำ สายสีดำกับสายสีขาวนะฮะ ตัวที่ได้มานี่ก็จะเป็นสีดำกับสีชมพู ก็คงจะใส่สีชมพูกับแทนสีขาวนะฮะ เดี๋ยวขอถอดสายไฟก่อนนะฮะ ออกมาแล้วนะฮะ นี่คือเซ็นเซอร์อุณหภูมิตัวเก่านะฮะ ไม่รู้ว่ามันเสียหรือเปล่านะฮะ แต่ว่า ต้องลองเปลี่ยนดูนะเราไม่รู้ว่าจุดไหนมันเสียนะ คือตัวใหม่ที่เราจะเปลี่ยนเข้าไปนะ น็อตคนละเบอร์กันนะฮะ แต่ว่า ตัวเกลียวเหมือนกันนะฮะ เพียงแต่ว่าเกลียว ของตัวใหม่นี่ยาวกว่านะ ไม่รู้ว่ามีผลอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองขันเข้าไปดูนะฮะว่ามันขันเข้าไปสุดหรือเปล่า ขันแค่พอตึงมือนะ เพราะตัวเก่าก็ไม่ได้แน่นมากนะ ตัวที่เราถอดมา เสร็จแล้วเราก็ พันสายกลับเหมือนเดิมนะ เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิเราใส่ เรียบร้อยนะฮะพันสายไฟเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือก็คือตัวกรอง แก๊สนะฮะ เดี๋ยวเราจะ เริ่มต้นจาก แก๊สกรองแก๊สหยาบก่อนนะฮะ เริ่มต้นจากการขันน็อตออกนะฮะ10 ปีนะกับการติดตั้งแก๊สมายังไม่เคย ซ่อมบำรุงเลยนะฮะ ตอนนี้ได้เวลาซ่อมบำรุงนะ จริงๆแล้ว เขามีอายุการเปลี่ยนมันอยู่นะ ทุกๆ 20,000 กิโลนะเปลี่ยน กรองแก๊ส แต่สำหรับรถผมไม่ค่อยได้ใช้นะ นานๆจะใช้ นี่นะฮะ จะมี เสียงแก๊ส ดังออกมานะฮะ นี่คือเพรสเชอร์ที่ แรงดันแก๊สที่ยังค้างอยู่ในท่อนะฮะ เพราะจากถังกว่าจะมาถึงนี่จะมี ท่อของแก๊ส ไล่มานะฮะ เราต้องปล่อยให้แรงดันแก๊ส ออกหมดก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมขอขันตัวนี้ออกแล้วนะฮะ เพราะมันค่อนข้างจะขันยากนะฮะ นี่ครับ มีซีลอยู่2ตัวนะฮะ อันนี้คือตัว กล่องแก๊สหยาบนะฮะ เย็นเจี๊ยบเลยนะ สภาพ10 ปีนะฮะ รถใช้งานมาประมาณ แสนกิโลฮะ มันไม่ค่อยจะ เป็นอะไรนะฮะแก๊สค่อนข้างจะสะอาด ยางอายุเยอะแล้วหมดสภาพนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะออกได้นะ อย่างนี้เขาจะมีเขียนว่าเอานะฮะออกนะฮะ นี่อินนะฮะ ใส่เรียบร้อยนะฮะ มัด cable tie เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็คือประกอบนะฮะ แต่จริงๆแล้วเราจะต้อง เช็ครั่วก่อนนะฮะ แต่จะเช็ครั่วได้ ก็ต่อเมื่อ แก๊ส ระบบตัดแก๊สเข้า ก่อนนะฮะ ต้องลอง ติดตั้ง หม้อแบตนะฮะ ใส่เข้าไปก่อนแล้วเราสตาร์ทดูฮะ ถ้าแก๊ส ถ้ารถตัดจากน้ำมันเป็นแก๊ส เราถึงจะมาเช็ค การรั่วได้นะฮะเราต้องมาถอดรื้ออีกรอบนะ โอเค ตรงนี้ การเปลี่ยน กรองแก๊ส เปลี่ยนเซ็นเซอร์อุณหภูมิ เป็นนั้นเรียบร้อยนะครับ